แม่ นี่แม่มานั่งทำอะไรในห้องพวกหนูอะ
อ๋อพอดีว่าแม่เอาผ้าปูที่นอนไปซักก็เลยจะมานอนเล่นห้องแกซะหน่อย
แม่ครับถ้าแม่ง่วงนอนเนี่ยข้างล่างก็มีโซฟาเก้าอี้ก็มีอ่ะนี่มันห้องส่วนตัวผมนะครับผมว่าไม่เหมาะนะ
มันไม่เหมาะตรงไหน ตอนแกเด็กๆแกก็นอนกับแม่ตลอดทำไมพอโตขึ้นแกไม่ใช่ลูกแม่แล้วหรือไง
แต่ถึงยังไงอะแม่ก็ไม่ควรมานั่งตัดเล็บบนที่นอนของพวกเราแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
มันจะอะไรกันนักกันหนาตัดเสร็จก็แค่ปัดทิ้งแค่เนี้ยง่ายๆแค่เนี้ยทำไมจะต้องโวยวาย อารมณ์เสีย
อยู่ไหนวะเนี่ย
ที่รักหาอะไรอ่ะ
พี่ก็เสื้อในที่หนูเพิ่งซื้อมาดิ หนูเพิ่งใส่ได้แค่ครั้งเดียวเองนะ แล้วเมื่อวานหนูก็ซักตากไว้ตรงเนี้ย แต่ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว
เสื้อในเนี่ยนะ
อืม
เสื้อในตัวนี้ป่ะ
แม่ นี่แม่เอาเสื้อในของหนูไปใส่ได้ยังไงอะ
ใช่ครับ
ก็ของแม่ใส่แล้วมันไม่สบายตัวแม่ก็เลยยืมของตั๊กไปใส่ก่อน
แม่คะ แต่เสื้อในมันเป็นของใช้ส่วนตัว ถ้าแม่ใส่แล้วไม่สบายแม่ก็แค่ไปซื้อใหม่สิ ไม่จำเป็นต้องเอาของหนูไปใส่เลย
แล้วจะโวยวายทำไมเนี่ยเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันยืมใส่แค่นี้ไม่ได้เดี๋ยวถอดคืนให้ก็ได้ เรื่องแค่เนี่ยไม่เห็นจะต้องทำเป็นเรื่องใหญ่โต
แม่ไม่ต้องถอดหรอกค่ะ หนูไม่เอาแล้วตัวนั้นอะ
แม่ช่วยระวังหน่อยได้ไหมครับให้พื้นที่ส่วนตัวกับตั๊กบ้างหวังว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับแม่
เออแกก็อีกคนหนึ่ง เฮ้ยรู้นะ เรื่องเสื้อในแค่เนี้ย นี่ตั๊กสั่งอะไรมาอีกเนี่ยของกินที่บ้านก็เยอะแยะสิ้นเปลืองจริงๆเลย
แม่ วันหลังแม่อย่าเอาพัสดุของหนูมาแกะก่อนที่หนูจะอนุญาตอีกนะคะ
แม่ก็เห็นว่าคนส่งเขายืนรออยู่แม่ก็อุตส่าห์รับมาให้โดนว่าเฉยเลย
แม่รับของให้หนูอ่ะหนูก็ต้องขอบคุณนะคะ แต่แม่รับแล้วแม่ก็วางไว้เฉยๆก็ได้นี่ไม่เห็นต้องแกะเลย
จะหวงอะไรนักหนามันก็อีกแค่น้ำพริกกากหมูสุดท้ายก็ต้องมากินด้วยกันอยู่ดี ทำอย่างกับแม่จะขโมย
แม่ครับไม่ว่าข้างในจะเป็นอะไรแม่ก็ไม่ควรเปิดเพราะมันคือมารยาทผมเคยบอกแม่แล้วใช่ไหมให้พื้นที่ส่วนตัวกับตั๊กบ้าง
บอสนี่แกว่าแม่เหรอ เราก็คนครอบครัวเดียวกันอะจะส่วนตัวอะไรแกสั่งอะไรมาสุดท้ายแม่ก็รู้อยู่ดีทำอย่างกับสั่งของผิดกฎหมายมา
แม่
ช่างมันเถอะพี่ แม่พูดถูกแหละ
หนูไม่เป็นไรใช่ไหม
ในเมื่อแม่ไม่รู้จักคำว่าความเป็นส่วนตัว งั้นเดี๋ยวหนูจะช่วยสอนแม่เอง
ใครเอาเสื้อผ้าเรามาตากไว้ตรงนี้
เฮ้ยพี่ดูดิยายป้านี่ไม่อายคนเอาเสื้อในมาตากในสวนอะ
นี่ตั๊กที่บ้านไม่มีที่ตากผ้าแล้วหรือไงถึงได้เอาเสื้อในแม่ไปตากที่สวนน่ะ รู้ไหมว่าแม่อายเขาขนาดไหนตอนเก็บอ่ะ
แม่จะอายทำไมล่ะคะ ก็แค่เสื้อในไม่กี่ตัวเอง แล้วเสื้อในตัวเล็กๆแบบเนี้ยมองไกลๆก็คงไม่เห็นหรอกค่ะ
จะไม่ให้อายได้ยังไงเสื้อในเนี่ยมันของใช้ส่วนตัว จะไปตากอย่างนั้นได้ยังไง
ของใช้ส่วนตัวเหรอคะ นี่แม่รู้จักคำว่าส่วนตัวด้วยเหรอ แม่เองก็อายุปูนนี้แล้วนะคะ เป็นถึงกับย่าแล้วอะแม่จะเอาความเป็นส่วนตัวไปทำไมอีก แม่ออกมานี่ก่อนมา นี่แกเอานี่ไปใช้เลยนะ
นี่มันอะไรของแกเนี่ยแม่ยังล้างมือไม่เสร็จเลยนะ
ก็เพื่อนหนูเขาจะล้างหน้าแล้วแม่เข้าไปทำอะไรตั้งนานแล้วไม่เห็นเสร็จสักที
แกนี่
นี่ตั๊กอันนี้ใช้ดีมากเลยอ่ะฉันชอบมากเลย
แกชอบเหรอ ถ้าแกชอบอ่ะงั้นแกก็เอาไปใช้เลย
ฮะจริงเหรอวะขอบคุณนะ
นี่นั่นมันของแม่นะ ตั๊กเดี๋ยวนี้แกเป็นอะไรเนี่ยประตูก็ไม่เคาะแล้วให้คนอื่นเข้าไปแถมยังเอาของแม่ให้คนอื่นเข้าไปอีกนี่มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ก็ผู้หญิงเหมือนกันน่ะมันจะเป็นอะไรไปก็ feel แบบห้องน้ำสาธารณะไงแม่ก็เคยใช้แล้วนี่แล้วอีกอย่างอ่ะสบู่ของแม่ก็มีตั้งหลายก้อนแบ่งให้เพื่อนหนูใช้สักก้อนอ่ะมันจะเป็นอะไรไป แม่อย่าทำเรื่องเล็กๆให้มันเป็นเรื่องใหญ่ได้ปะ
อ๋อฉันเข้าใจละ ที่แกทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่แกจะแก้แค้นฉันใช่ไหม ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าฉันจะมีลูกสะใภ้ที่จิตใจโหดร้ายแบบเนี้ย
หนูก็เข้าใจแล้วเหมือนกันค่ะที่แท้อะแม่ก็รู้จักคำว่าความเป็นส่วนตัวนี่แต่ที่แม่ไม่แคร์ก็เพราะว่าแม่ไม่เห็นหัวหนูไง แม่คะ คนเราอยู่ร่วมกันอ่ะมันก็ต้องรู้จักให้เกียรติกันบ้างดิ ความอดทนของคนมันก็มีขีดจำกัดนะคะ ต่อไปเนี้ยหนูจะปฏิบัติกับแม่ยังไงอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า แม่จะปฏิบัติกับหนูแบบไหน